สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วในโลกของ Roblox ค่ะ ตอนนี้นะคะ KJ อยู่ในโรงพยาบาลไทยคูณค่ะ มาเรามาเริ่มกันเลย ปริง ให้เราทำอะไรอะกด E อ๋อ เพิ่มเงินใช่ปะ เพิ่มเงิน อ้าว เพิ่มเงินแล้วเงินเราไปไหนอะอ๋อ อยู่นี่ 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 เก็บเงินแล้ว โอเค แล้วก็จ้างพนักงาน นี่ จ้างพนักงานอีกค่ะ เอาเงินไม่พอ เงินไม่พอ เงินไม่พอ มาตรงนี้ เดี๋ยวเรามาทำงานช่วย ทำงานไปค่ะ อุ้ย กล่องละ50กล่องละ50บาทค่ะ กดไปค่ะ กด E ย้ำย้ำ ยับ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  โอเค ต่อไปก็ไปเก็บตังค์ตรงนี้ ชแวบ มาดูโรงพยาบาลเราจะเป็นยังไงนะ จ้างเพิ่ม นี่ อีก 3,000 ละจ๊ะ ว้าวว้าวว้าว เมื่อกี้ไปเหยียบปะ ไม่ได้เหยียบใช่ไหม โอเค โอเค ลดเสียงประมาณ 50 กดค่ะ กด E ย้ำย้ำ ย้ำย้ำไปเลย ย้ำไปเลย มา เก็บตังค่ะ ปรึ๊บ เก็บตังค์เสร็จแล้ว ซื้อผนังผู้ป่วย แต่ว่าอยากได้ตรงที่ผลิตเงินเพิ่มก่อน 3,000 ชาแวบ โอเค วิ แล้วก็เพิ่มรางมา 1 ต่อไป 6,000 เก็บเงินให้ได้ 6,000 ซื้อพื้นที่รอ 100 บาท ชาแวบ เอาว้าว เก้าอี้มาแล้วจ้า กำแพง 1,000 เลยเหรอ กำแพง โอ้โห ไม่พอ เงินไม่พอค่ะทุกคน หุย มีมาแล้ว มีมาแล้ว มีผู้ป่วยมาแล้วจ้า ทำงานค่ะ เราก็อย่าหยุดนิ่งนะ เราต้องทำงานไปเรื่อยๆ กดไปค่ะ กดไป ไม่ดีว่ะ มันมีให้เราแบบว่า ต้องแบบ ทำงานช่วยพนักงานด้วยไง 6,000 เหรอจ๊ะ อย่าพึ่งนะ มาเอาเงินก่อน โอเค ไปไปไปเอา 6,000 ก่อนอาชเวฟ 6,500 เดี๋ยว KJ จะจ้างคนงานให้เต็มก่อน เต็มสายพานก่อน เราจะได้เงินเร็วๆไง เราต้องมีการวางแผนนะคะ มาดูว่าโรงพยาบาลเราจะเป็นลักษณะหน้าตายังไง แป๊บนะ ขอเสียงสัก25แล้วกัน โอเค ประมาณนี้ จะได้ไม่เสียงดังเกินไปนะจ๊ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เสียงอะไรวะ จะบอกว่ามันฆ่ากันได้ด้วยนะ น่าจะใช่นะ เพราะมันมีอาวุธให้เนี่ย ทุกคน มันมีอาวุธให้เห็นไหม เอ๊ะ ดิฉันเอาไม่ได้ อ๋อ ต้องซื้อ โอเค ไม่เอา วิ คนอื่นจะมาฆ่าเราได้ปะเนี่ย ฆ่าเราได้นะ อย่า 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 อย่าเพิ่งเข้าไปนะจ๊ะ เก็บตังค์ก่อน มาจ้างคนงานต่อ 6,500 บาทค่ะ โอ้โห มีการอัปเกรดด้วย 14,000 เหรอ ยังค่ะ ยังค่ะ กดช่วยค่ะ เฮ้ย มีตังค์ 13,000 แล้วเหรอ ไปเอาของต่อ ปั๊บ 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 มันให้อัปเกรดเหรอ เป็นไง ชิวแวบ โอ้โห พอมันวิ่งเข้าสายพานจากกล่องละ 50 กลายเป็น 75 มันต้องอย่างนี้สิคะ หมดยังอะ จุดที่จะอัปเกรดอะ มีแค่ฝั่งนี้ 2 จุด โอเค ทำงานต่อค่ะ กดจ้า กดจ้า ไม่จ้า ไม่ซื้อจ้า จะเล่นฟรีค่ะ กดไป กระโดดมาเอาตังค์ โดดมาตังค์เรียบร้อยละ มีที่นั่งเหรอ จะต้องมีซื้อเตียงอะ ซื้อเตียง 1 จุด ซื้อโต๊ะ ซื้อโต๊ะให้คุณหมอ แล้วก็ห้อง เอ้ย ได้ห้องมาแล้วว่ะ ไอ้ อุปกรณ์มาแล้ว อันนี้คืออะไรคะ อ๋อ อ๋อ ข้างล่างมีอะไรอะ หมายเลข1 โอ้ ดาบจริงๆด้วย มีการต่อสู้ค่ะ มา อ่ะ ถือไว้แล้วกัน โอ้โห ยังไม่ได้กดปุ่มเลย อุ้ย จ้างแพทย์ 30,000 เราต้องมี ถ้าเราจ้างแพทย์เงินเราน่าจะเยอะขึ้นนะ ใช่ไหม อันนี้ฟัน ใครมานะ ข้าจะฟันให้ไม่ยั้งเลย 30,500 เอ้ยยังไม่ถึงยังไม่ถึงมาเอ้ยได้แพทย์แล้วค่ะ ห้องแพทย์ห้องที่1ของเราแอชแวบจ้างค่ะ สับแพทย์ได้ปะเนี่ย อ๋อคุณมีละโอเคโอเค เชิญสิคะ เชิญค่ะเราเรียบร้อยแล้วค่ะ คนนี้คือใครอะ รักษาผู้ป่วยทันทีอ๋อให้กด E เอาบ่ได้อ๋อ อ๋อบ่ได้บ่ได้บ่ได้ ต้องมาจุดนี้ ซื้อปืนพกโอ้มีซื้อปืนพก คุณก็เข้าไปซะสิ เอาเงินครับผม ซื้อปืนพกเท่าไหร่11,000จัดไป กดเอาปืนพกครับผมเออ <laughs> สุดจัด เดี๋ยวนะหรือว่า KJ ต้องกดอันที่2รักษาเหรอ ไม่ใช่เอาแล้วคืออะไรวะ ซื้อ ผู้ให้ไซเรนอ๋อต้องซื้อเพิ่มใช่ปะ ไม่ได้นะเราต้องใช้ปืนเออ ไหนลองยิงดิ ปังเฮ้ยสุดยอดโอเคพร้อม ค่ะพร้อมจะลงมือแล้ว เอาอะไรเพิ่มดีนะ เดี๋ยวเพิ่มเงินก่อนแล้วกัน กดเพิ่มเงินไปค่ะอุ๊ยก็สนุกเหมือนกันนะดูพนักงานเราดิ ขันแข็งมาก ทำไมคนนี้เขาไม่ทำงานอ่ะเขายืนอยู่เฉยๆแต่ก็มีงานออกมานะ เขาใช้ กระแสจิตแน่นอน กำแพงด้านนอกปัง กำแพงมาแล้วจ้า พื้นอุ๊ยเงินบ่พอโอเค บ่พอเหรอจ๊ะได้ค่ะ มาเอาสิ ใช้ดาบแล้วกัน ฟันไม่ยั้งฟันผู้ป่วยได้ปะอ๋อมันต้องมากดเหรอ โอเคเจต้องมากดเหรอ ส่งไปที่ห้องเบอร์1อ๋อ ป้าส่งไปที่ห้องเบอร์1โอเค งั้นไงไปละ ส่งไปที่ห้องเบอร์1อ๋อยังไม่ว่าง ขุยเรียบร้อยแล้วเหรอไหนดูซิรักษายังไงคะ วิเสร็จแล้วไปแล้วเหรอจ๊ะบ๊ายบายค่ะโชคดีนะคะไม่เจ็บไม่ป่วยไม่จนไม่ไข้นะคะไปค่ะ นี่ไง ไปแล้ว ใครมา อ๋อ มาที่เคาน์เตอร์ โอเคนะคะเมื่อกี้ KJ ไปเหยียบอะไรมันขึ้นมา อุ้ยเรียบร้อยแล้วเหรอจ๊ะโอเคค่ะคนต่อไปค่ะส่งไปที่ห้องหมายเลข1ค่ะ กำแพงด้านนอก ประตูสำหรับเจ้าของเท่านั้น นี่มา เนี่ยคนอื่นจะได้เข้าบ้านเราไม่ได้ไง แต่ว่าลูกค้าเข้ามาได้ เยี่ยม ซื้อหน้าต่างค่ะ วิ เลิศว่ะ เราต้องปิดนะเนี่ย เดี๋ยวผู้ร้ายเดี๋ยวเข้ามาได้นะ เราต้องไปปิดหน้าต่าง หน้าต่างฝั่งนู้น เอ๊ะ ใส่พร้อมกันแล้วเหรอ อ๋อ ใส่พร้อมกันแล้วค่ะ โอเค เราปลอดภัยเพิ่มแล้วนะจ๊ะ คนภายนอกจะมาสับเราหรือมายิงเราไม่ได้นะ ต่อไปค่ะ อุ๊ย เราจะ เนี่ย ทุกคนถ้ามันเป็นห้อง ถ้าเรามีห้อง 2 ห้อง 3 มันจะเป็นสีเขียวนะ อันนี้เรามีห้องเดียวค่ะ ไม่ได้นะ เดี๋ยวนะคะ รอสักครู่นะคะ อีฉันจะ โอ้ เดี๋ยว อีฉันจะสร้างห้องให้คุณอีกห้อง ไหนอะ ผนังห้องผู้ป่วย2 โอเค ผนังห้องผู้ป่วยห้องที่3 แล้วเราก็จะเพิ่มผนังเข้ามา ซื้อเตียงค่ะ 1 อันค่ะ แล้วก็ซื้อประตูห้องผู้ป่วยค่ะ ซื้อโต๊ะให้แพทย์ค่ะ ซื้ออุปกรณ์เพิ่มค่ะ <gasps> จ้างแพทย์จะต้องไปอะไรอะ เดี๋ยวนะ มันบอกให้ KJ มาตรงนี้ กด E แล้วว่าไม่ได้อ่ะ เอ้า แล้วให้ทำยังไงอ่ะ อ่ะ อุ๊ย เราก็ได้ห้องที่2แล้วนี่นะ ห้องที่2นี่อย่าบอกนะว่าอีฉันจะรักษาเอง ไหนดูซิ เชิญค่ะ กด E คุณมีอยู่แล้ว อ๋อ เรียบร้อย อุ๊ย อีฉันเป็นแพทย์ โอ้โห ค่ารักษาพยาบาลดีมาก นี่เราเปิดโรงพยาบาลแต่เราเป็นแพทย์ด้วยค่ะ มันช่างสุดยอดอะไรเช่นนี้ สุดจัดประหลัดบอก อ๋อ ซื้อกำแพงต้อนรับค่ะ อุ๊ย หลงเหยียบไปอีกแล้ว อย่าบอกนะมีชั้น โอ้โห มีถึงชั้นด่านฟ้า บ้าไปแล้ว เอาอะไรต่อคะเนี่ย แพทย์ก็ซื้อไม่ได้ ใครว่ากัน เตียงมาค่ะ โต๊ะมาค่ะ ผนังมาค่ะ อุปกรณ์มาค่ะ ประตูมาค่ะ อันนี้ก็ต้องปลดล็อกก่อน วิต้องให้เกิดใหม่เหรอ โอ้ไม่น่าเลย เดี๋ยวนะ หมายเลขที่4 จิ้มค่ะ จิ้มเลยได้ไหมเนี่ย หมายเลขที่2ค่ะ ไปค่ะ ไปรออีชั้นนะคะ หน้าต่างเรียบร้อยค่ะ ไปค่ะทุกคน เราต้องไปรักษาผู้ป่วยนะ เมื่อกี้หมายเลขอะไรอะ หมายเลข2 1 3อ๋อ เดี๋ยว อันนี้คือตัวนี้ เอ๊ะ ตัวนั้นมันจะอยู่ห้องนี้ ใช่ มากด E เอาตัวนี้ หมายเลข2 แล้วก็เอาไปรักษาคนนี้ เรียบร้อยค่ะ อุ๊ย ดูเขาเต้นดิ อุ๊ย ตายแล้ว ดีใจใช่ไหม ขอบคุณนะคะ ที่เข้ามาใช้บริการโรงพยาบาลของ KJ ค่ะ เงินบ่พอ เป็นไงล่ะ มาอีกแล้ว เดี๋ยวเราจะซื้อพื้นที่รอฝั่งนี้เพิ่มนะคะ แล้วก็ซื้อเครื่อง เครื่องนี้คือเครื่องอะไรอะ บ่รู้คือกัน ต่อมาอุปกรณ์ด้านหัวใจเพิ่มค่ะ โอ้ อุปกรณ์พวกนี้ถ้าเขาจะใช้เราก็วิ่งมา สถานีบำบัดนะคะ บำบัดอะไรอ่ะ ไหนดูสิ อ้าว ไม่เป็นไรนี่ เรายังไม่เป็นอะไร เดี๋ยวก็ 5,500 ค่ะ จัดไป เอา บ่เห็นมีอีหยังเกิดขึ้นเลย ซื้ออันนี้เพิ่มค่ะ ซื้ออันนี้เพิ่ม 5,000 ค่ะ ชุด โอ้ เสื้อผ้าอยู่ตรงนี้เหรอคะ ซื้อเสื้อผ้าคนงาน เงินไม่พอเลยจ้า คุณขา โอ้ อย่าบอกนะ อันนี้เอาไปสักห้องหมายเลข1แล้วกันค่ะ คนนี้ก็ไปห้องหมายเลข2ค่ะ คนนี้ก็ไปห้องหมายเลข3ค่ะ ดิฉันจะต้องมาเอาอันนี้ที่นี่นะ โอ้โห ดูเขาเก่งมาก โอ้โห ไปซะแล้ว หมายเลข2 รออีฉันอยู่ใช่ไหม อุ๊ย ร้องไห้ทำไมคะ เอาค่ะ อีฉันจะชุบชีวิตเธอเองนะ หมายเลข2มาค่ะ กดไปค่ะ เป็นไงบ้างจ๊ะ หายป่วยแล้วเนาะ อุ๊ย ดีมาก พออันนี้เราหมด เราก็ต้องมาเอาตรงนี้อีก ปั๊บ กดหมายเลข2 แล้วก็ไปค่ะ ไปช่วยผู้ป่วยของเรานะคะ หมายเลข3รอนานไหมคะคุณ ฉันช่วยชีวิตคุณแล้ว โอ้ย งงๆตัวเอง โอเคนะคะ หายป่วยนะจ๊ะ ยินดีให้บริการอย่างยิ่งค่ะ จ้างพยาบาล อ้าว เงินไม่พอ โอเค มาตรงนี้แล้วกัน จ้างพยาบาลค่ะ อาชาแว พยาบาลค่ะ มาแล้ว พยาบาลจะเป็นคนที่เอาพนักงานไปแต่ละห้องใช่ไหม ใช่ เราก็จะหมดปัญหาณจุดนี้ นั่นเห็นไหม เรียบร้อย แต่แพทย์เหล่านี้สิ จีจีด้วย เพิ่มมาประตู ซื้อกำแพงเพิ่มมาค่ะ แล้วก็ซื้อตู้หยอดเหรียญมาเลย ไม่รู้จำเป็นหรือเปล่า ซื้อมาก่อนละกันค่ะ ซื้อโต๊ะ 2,000 อันนี้เพิ่มมาค่ะ ซื้อเก้าอี้เพิ่มมา โอ้ จุดนี้ก็น่ารักอ่ะ บ้าไปแล้ว ซื้อโต๊ะเพิ่มค่ะ อ๋อ เฮ้ย มีอะไรเพิ่มอ่ะเมื่อกี้อะ มองไม่เห็นเลย แย่แล้ว ซื้อหน้าต่าง เงินหมด เงินหมดค่ะ เงินหมด ชาแวบ ยังจ้างไม่ได้เลยอ่ะ โอ้โห อันนี้ต้องไปใช้ อันนี้เรามีละ หมายเลข4 หมายเลข4 มาจิ้มให้เขา เราต้องไปเอาเม็ดยา เม็ดยาอยู่ไหนนะ เม็ดยาค่ะ เม็ดยา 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 อยู่ตรงไหนแวะ อันนี้ไม่ใช่ มันจะต้องมีที่จิ้มอันนี้ เอามาจิ้มให้คนนี้ก่อน รักษา ยาสีเขียวเขียว เฮ้ย KJ งง ยาเขียวๆอยู่ไหนวะเนี่ย ตู้นี้เหรอ ยาเขียวๆไม่มี ไม่มี ถือว่าตู้ด้านหน้า ตู้นี่ไง โอ้ บาเอ้ย โอเค หยิบ2อันได้ไหมคะเนี่ย ได้อันเดียวอีก ใจร้ายจัง โอเค ไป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  คนไหนมาก่อน น่าจะเบอร์2ก่อนนะ เอาไปใช้ อันนี้เม็ดสีเหลือง คนนี้ กินไปค่ะ โอ้ เขาเท่มากอ่ะ โอเคค่ะ แล้วเม็ดสีเหลืองๆ เฮ้ย อีฉันงงละ ไหนนะ ไม่มี อันนี้ไม่มี เอา <laughs> เราต้องซื้อปุ่มไหนคะเนี่ย ปุ่มไหนคะเนี่ย เอาละ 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 คนนั้นตายก่อนซะบ่ ซื้อเสื้อเพิ่ม ไม่น่าจำเป็นเลยนะ กด E อ๋อ อันนี้เราเติมพลังของเราได้ ถ้าเราโดนเขาฟันหรือโดนอะไรมาใช่ปะ ได้เลย โอ๊ย ตายแล้ว หรือว่ามันจะต้องมีอะไรที่ให้เรา ซื้อเพิ่มคะ อ้าว นี่เครื่องเกิดใหม่ ผนังห้องน้ำ อ๋อ ใช่อันนี้ไหม อ๋อ อันนี้ เฮ้ย มาอยู่ห้องนี้ มันคืออะไรอะ ไม่บอกอีก ขอโทษที่ให้รอนานนะคะ เกือบคุณจะไม่มีชีวิตรอดซะแล้ว โอ้ ได้ตั้ง 3,500 บาท ยินดีให้บริการค่ะ หวังว่าเราจะเจอกันนะคะ อีฉันมาเอาเก้าอี้เพิ่มดีกว่านะ แล้วก็ที่ทิ้งขยะ ทิ้งขยะแพงเวอร์ พื้นที่อาหาร อุ๊ย มีอาหารมาแล้วนะจ๊ะ ห้องนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะจ๊ะ ไม่มีอะไรแล้ว ปั๊บ แพ้ส่งคนเข้ามาห้องไหนบ้างเนี่ย โอเค มีน้ำเขียว ห้องนี้ยังไม่มีนะจ๊ะ ได้ค่ะ น้ำเขียวอยู่นี่ น้ำเขียวอยู่นี่ค่ะ อาชแวบ น้ำเขียวได้แล้วค่ะ หมายเลข2 เข้าไป เอา กด E ค่ะ แล้วก็คุณต้องการ ที่จะตรวจดูคลื่นหัวใจด้วยใช่ไหม ได้เลยค่ะ หมายเลข2ค่ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ฉันเป็นคุณหมอ อีฉันก็อยากจะยืนสวยๆอะ เรียบร้อยค่ะ <laughs> ยืนสวยๆไม่ได้เลย <laughs> ยืนยากมาก <laughs> โอเคค่ะ ชาวเวฟ เอาเงินเพิ่ม จุดฝั่งนี้มีอะไรบ้าง อ๋อ ซื้อหน้าต่าง อีฉันยังไม่ได้ใส่หน้าต่างฝั่งนี้เหรอ หน้าต่างมา เรียบร้อยนะคะ หน้าต่างเสร็จแล้วก็คงต้องเป็น ผู้ให้อะไรเนี่ย ขดลวดความเร็วคืออะไร อ่ะซื้อเพิ่มเสื้อผ้า เสื้อผ้าคุณหมอ เอาเราใส่ชุดคุณหมอแล้วกัน เพราะเราเป็นคุณหมอใช่ปะ เออ นี่ค่ะ มาแล้วค่ะ คุณหมอมาแล้วจ้า คุณหมอมาแล้วจ้า ชเวบ โอเค ไม่มีนะ ไม่มีลูกค้าได้ค่ะ ต่อไปก็จะผนังห้องน้ำมาค่ะ ห้องน้ำเพิ่มค่ะ ประตูมาค่ะ ใส่อ่างล้างมือไปค่ะ ใส่ชักโครกไปค่ะ เรียบร้อยนะคะ ปึ๊บ ชักโครกอ่างล้างมือเรียบร้อยค่ะ ห้องน้ำพวกเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนค่ะ นี่คืออะไรอะ ถ้ากด E อ๋อ ไม่เอา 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 ยังไม่เกิดใหม่นะคะ อุ๊ย เราได้เงินจากคนที่มาซื้ออาหารด้วยนะคะทุกคน ดีมากอะ ชาร์จพลังปึ๊บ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 ตรงนี้ก็ได้นะ เราจะออกมาทางนี้ก็ได้ อ๋อ นี่คือโรงจอดรถ อุ๊ย โรงจอดรถ 1,700 แล้วมีอะไรอีกเนี่ย ป้ายฉุกเฉินอีก 4,000 โอเค มา เอาป้ายก่อน ชแวบ เอา อยู่ไหนอะ Emergency เอา มีแค่นี้เหรอ <laughs> โอเค มาลงรถค่ะ นี่ ลงรถมาแล้วจ้า นี่จ้า โอ้ หลังคา 7,000 หรอ แล้วยังจะต้องมาซื้อถนนเพิ่มอีก 9,000 แล้วก็ต้องมาที่ลานจอดรถอีก 15,000 ไอ้ 12,000 แพงมาก แพงมากค่ะทุกคนค่ะ โอ้ เราก็ได้อะไรเยอะแยะมากแล้วนะ สำหรับ EP ที่ 1 นี้นะคะ ในการสร้างโรงพยาบาลไทคูนใน Roblox นะคะ โอเคค่ะทุกคนค่ะ สำหรับ EP นี้ KJ ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้ว เดี๋ยวเราเจอกันใน EP ที่ 2 สำหรับ EP นี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย